สำหรับเพลงคือฉันรักเธอนะครับ เพลงนี้ได้ไอเดียมาจากการที่เราเป็นเด็กๆมัธยมแล้วเล่นกีตาร์ไม่เป็นแต่อยากเล่นโชว์สาว ก็เลยเล่นเหมือนแบบแข็งๆนะครับแล้วมีการดันสายแล้วมีหลุดด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ดนตรีองค์ประกอบอื่นๆอย่างเช่นเบสก็ไม่มีอารมณ์แบบประมาณว่ามือกลองมือกีตาร์เนี่ยวิ่งเข้าห้องซ้อมโดยที่แบบไม่ได้ชวนเพื่อนหรืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เล่นดนตรีไปผิดๆถูกๆมันเลยทำให้เพลงออกมาในอารมณ์ที่ง่ายๆ simple แบบเด็กๆเลย